ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมงานดิบของอู่ช่างบอยนะครับ อันนี้เป็นตัวสเปคล้อคู่นะครับ ยาว 4 เมตร กว้าง 190 สูงเมตรหนึ่งนะครับ ความยาวที่ 4 เมตร เป็นคัสซีหน้า 5 นะครับ ดูการเชื่อมนะครับ งานดิบ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะให้ดูงานดิบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราก็รู้ๆกันอยู่ว่างานเชื่อม มันก็เหมือนกันหมดแหละครับ อยู่ที่ฝีมือนะครับ มาตรฐานคือกันทุกอู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอู่ไหนก็แล้วแต่ เขาก็จะมีสเปคของตัวเองนะครับ นี่ก็คือเพลาตัน2 นิ้วนะครับกอดด้วยป้องอ้อยนะครับ นี่เกล็ด ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้แผ่นซับนะครับ หนา 9 มิลนะครับ เชื่อมเป็นแนวเป็นเกล็ดอย่างนี้หมดแล้วครับ ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ว่า จะฉีกจะขาดจะหัก เพราะว่าเราดามให้ทุกจุดนะครับ ครับ อันนี้ก็คือขาปรับเกลียวนะครับ มีกล่องเครื่องมือสเปคเราก็มีกล่องเครื่องมือมีบันได มีหมวกนะครับ อันนี้เราจะมาถ่ายยางก่อนทำสีนะครับก่อนส่งลูกค้านะครับ เราจะมาถ่ายยางทุกครั้งนะครับ อันนี้จะค้ำนะครับ ค้ำ หัว ดูรอยเชื่อมนะครับค้ำหัว ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่ามาตรฐานเหมือนกันหมดแล้วครับรอยชงรอยเชื่อม ค้ำหัว ค้ำกลาง ค้ำท้าย นะครับ ถังน้ำทั้งคันนะครับ อันนี้ อยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับ ชอบร้านไหนก็สั่งร้านนั้นนะครับ ร้านเรา ก็ ผลิตให้ทุกวันนะครับ รับประกันคุณภาพอยู่แล้วครับ เอามีปัญหาผมเปลี่ยนผมเคลมครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะทิ้งลูกค้านะครับ ผมเปลี่ยนผมเคลมหมดนะครับ ผมรับประกันสินค้าลูกค้าทุกเจ้านะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ดูด้านท้าย ทำให้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เราก็จะมาถ่ายยาง ทิ้งให้หมดนะครับยางเราเปลี่ยนใหม่หมด เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับสภาพสวย 90% 70% 70 ประมาณ 70% นะ ซับให้อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ รอยเชื่อมเนียน ฝีมือการเชื่อมมันก็ไม่ต่างกันหรอกครับกับอู่อื่นนะครับ มันอยู่ที่ลูกค้าพึงพอใจนะครับ อยู่ที่ลูกค้าพึงพอใจลูกค้าชอบนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับอู่ช่างบอยมหาสารคาม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงสีแล้วจะให้ดูอีกทีนะครับงานจริง